เราเห็นคนที่ไม่มีจะกินน่ะเยอะ อีกส่วนหนึ่งก็เอาไปทิ้ง อีกส่วนหนึ่งก็ไม่มีจะทาน เราพูดเสมอๆว่าสถานแบ่งปันคือพื้นที่กลางครับ
ครับพี่พอช่วยแนะนำอธิบายให้หน่อยนะครับว่าบุญไม่ทิ้งเนี้ยเป็นยังไง
ถ้าเรามีรายได้แล้วเราจะมาทำบุญไม่ทิ้งยังไง
ครับ อาใช่ครับ
ครับบุญไม่ทิ้งเนี่ยก็จริงๆแล้วเรามองว่าทุกอย่างเป็นบุญได้หมดเลยครับ บุญก็คือความสุขเนาะบางทีอ่ะมันมีสินค้าอุปโภคบริโภคที่เหลือเกินความต้องการนะครับ
ครับ
หรือสินค้าเกษตรอย่างเงี้ยเราเห็นคลิปบ่อยมากที่ราคาตกต่ำแล้วก็เอาไปทิ้งเลย
เอาไปทิ้งใช่
ใช่แทนที่จะทิ้งเนี่ยกลายเป็นว่าถ้าเรามีรายได้ส่วนหนึ่งสำรองของเราอยู่แล้วเราอาจจะไปช่วยซื้อมาเพื่อหนึ่งเอาไปบริจาคเลยคือแจกเราเห็นคนที่ไม่มีจะกินน่ะเยอะอีกส่วนหนึ่งก็เอาไปทิ้งอีกส่วนหนึ่งก็ไม่มีจะทาน
อืมครับ
เราเห็นตรงกลางตรงนี้ว่าเอ๊ะถ้าเรามีกองทุนอันนึงเราสามารถที่ติดต่อรับซื้อมานะครับแล้วสถานีแบ่งปันเนี่ยเราจะกระจายไปทั่วจังหวัดอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ
เริ่มต้นที่สมุทรสาครกระจายไปจังหวัดต่างๆเราสามารถที่ปรุงอาหารได้เพราะตัวรถสถานีแบ่งปันเนี่ยถ้าเราเห็นในรูปนะครับ
ครับ
อย่างน้อยจะขึ้นรูปไว้ให้ดูมีครัวอยู่ในนั้นสามารถที่จะทำการประกอบอาหารได้เราคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยอย่าทิ้งเลยเราอาจจะไปขอรับซื้อมาแล้วก็เอาไปบริจาคเกิดทุนเราน้อยเราอาจจะแปรรูปแล้วจำหน่ายในราคาพิเศษ
ประกอบอาหารได้ อืมครับ
อันนี้อยู่ที่ว่าเรามีกองทุนมากน้อยแค่ไหนถ้ากองทุนเราใหญ่โตเราก็ทำอะไรได้เยอะ <laughs> ครับคราวนี้ก็ไม่ใช่แต่เกษตรที่เราเห็นข่าวว่าไปทิ้งบางทีก็เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคทั้งผู้ประกอบการก็สามารถติดต่อเรามาได้ถ้าเราซื้อได้เราก็ซื้อแต่ถ้าเกิดเราซื้อไม่ได้อยากจะบริจาคให้ทางนี้มา
ใช่ <laughs> อ๋อแล้วเดี๋ยวบริจาคมาที่เราเสร็จปุ๊บเราก็ไปประสานต่อให้กับผู้ยากไร้
หรือจะมีองค์กรที่บริจาคตรงแล้วก็จะแนะนำให้อย่างยกตัวอย่างเครื่องมือแพทย์อุปกรณ์ทางการแพทย์ นะครับบางทีเนี่ยผู้ป่วยป่วยแล้วก็อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วอย่างเงี้ยครับก็บริจาคอย่างเงี้ยจะมีหน่วยงานที่เราแนะนำให้ว่าโอเคถ้าถังออกซิเจนนะเตียงผู้ป่วยนะรถเข็นนะบริจาคที่ไหนประสานมาทางเราเราก็ประสานต่อให้สามารถบริจาคตรงไปทางหน่วยงานเพื่อนๆเราเขาจะทำโครงการให้ยืม
อืม
อย่างนี้ก็จะเป็นการลดค่าใช้จ่ายได้หรือว่าบางทีอาจจะเป็นเสื้อผ้ามือสองอาจจะเป็นของเด็กๆของเล่นเด็กๆแล้วก็ประสานให้หน่วยงานนั้นเพื่อสามารถมายืมไปได้เอาเล่นเสร็จแล้วก็มาคืนอย่างเงี้ยเราจะมองในมิติของการสร้างรายได้ให้ผู้ด้อยโอกาสนะครับแล้วก็ลดรายจ่ายบางอย่างเราอาจจะไม่ได้ช่วยสร้างรายได้แต่ลดรายจ่ายได้เราก็จะทำหลายอย่างมากครับอันนี้เรียกว่าบุญไม่ทิ้ง
ครับ บุญไม่ทิ้ง
ในกรณีที่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคบางทีเราอาจจะบริจาคเลยหรือเราอาจจะมาจำหน่ายในราคาพิเศษเราก็พยายามที่จะเป็นพื้นที่กลาง เราพูดเสมอๆว่าสถานแบ่งปันคือพื้นที่กลางครับ
ครับ
เราพยายามที่จะนำความร่วมมือ ของคนที่มีใจเดียวกันนี่แหละมาเจอกันแล้วเราทำอะไรให้ได้เราอยากทำและอยากทำแบบยั่งยืนจะทำแบบยั่งยืนก็ต้องมีรายได้เดี๋ยวเราจะพาไปโครงการอื่นอีกที่จะต้องพูดถึงก็เป็นโครงการโรงทานเคลื่อนที่สถานีแบ่งปัน
อืม ครับ
เดี๋ยวเราติดตามครับ <laughs> ใช่ครับก็ความคิดเห็นดีๆมักมีอยู่ในคอมเมนต์นะครับ
ติดตามคลิปต่อไป ร่วมแบ่งปันสุขที่เห็นต่างหรือเห็นเหมือนกันกับเราได้นะครับ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ
เพื่อให้เป็นประโยชน์ให้เราทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ